สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างเมืองแปลงบ้านอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับรายการสร้างเมืองแปลงบ้านเป็นรายการทางการเมืองที่ว่าด้วยแนวทางหลักการหลักวิชาอันนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติเพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความไพบูลย์ของประเทศและเกิดสันติภาพโลกที่แท้จริง ในวันนี้เรา ได้กลับมาพบกันในต้นเดือนสิงหาคม เพิ่งเป็นเดือนที่จะมีปัญหาต่างๆทางการเมืองมากมาย <laughs> ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชั้นสิบสี่บ้างเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งนายกบ้างเรื่องของการต่อสู้ ในชายแดนนะครับระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็เห็นอยู่ทั้งหมด แต่วันนี้นะครับเราพิเศษสักหน่อย เราจะมี สิ่งที่เรียกกันว่าทนายความเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเนี่ย ซึ่งอาสาที่จะ ทำกฎหมายให้เป็นของประชาชน และจะช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งให้เข้าถึง กระบวนการยุติธรรม จะมาพูดคุยกับเราในท่ามกลาง สถานการณ์สงครามที่ด้วยซ้ำนะครับ ผมเลยกราบเรียนเชิญท่านดอกเตอร์นเรศอยู่สนิท มาในวันนี้ท่านเป็นทนายความหนุ่ม แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มหลายประการพร้อมทั้งอาสาจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องสภาทนายซึ่งก็บอกให้ประชาชนได้รับรู้ไว้ด้วยนะครับเพราะงั้นจึงแถลงต่อ <laughs> พี่น้องประชาชนและเพื่อนทนายทั้งหมดนะครับสวัสดีครับท่านดอกเตอร์นเรศครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับผม
ผมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาร่วมรายการกับท่านในวันนี้เพราะว่า
ครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขณะนี้เนี่ย ทนายความมาทำงานเพื่อประชาชนเนี่ยก็ก็เป็นการเมือง
ครับท่านครับครับผมต้องต้องยอมรับความจริงในส่วนตรงนั้นครับท่านครับ
นะแล้วก็ เอ่อแล้วก็เราก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเป็นเหมือนพลังสนับสนุน
ใช่ครับ
ความมั่นคงของชาติ
ครับผม
นะครับอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งวันนี้ท่าน สมัครเป็นนายกสภาทนายความหมายเลขเก้าใช่ไหม
หมายเลขเก้าครับท่านครับผม
หมายเลขเก้านะ แล้วก็ กรรมการหลังมีกรรมการด้วย
กรรมการเบอร์หกสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ดครับท่านครับ
แปดสิบเอ็ดนะเลือกตั้งวันไหนครับ
ครับผม วันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับท่าน
แล้วก็เลือกที่ไหนอ่ะ
ที่สภาทนายความแล้วก็ที่ศาลจังหวัดทั่วประเทศ
ที่ศาลจังหวัดทั่วประเทศนะ
ครับผมเขตหน้าศาลครับท่าน
เพราะงั้นก่อนอื่นต้องต้องสอบถามที่มาที่ไปของท่านดอกเตอร์นเรศ สักหน่อยว่า
ครับ
ท่านเป็นมาอย่างไรถึงอาสาสมัครเรียนที่ไหนอย่างไรหรือ
ครับผม
มีผลงานประสบการณ์ยังไงบ้างเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับท่านครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความ เสียใจ นะครับกับการสูญเสีย นะครับแล้วก็ขอ เชิดชูเกียรติแล้วก็สดุดีทหารหาญที่พลีชีพนะครับเพื่ออำนาจอธิปไตย ของพวกเราครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาต ทางการนะครับผมดรนเรศอยู่สนิทนะครับ นายกสภาทนายความเบอร์เก้า กรรมการเบอร์หกสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ดนะครับ ส่วนตัวที่ได้เข้ามา มีโอกาสนะครับที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาของสภาทนายความ นะครับก็ก็ จบเรื่องกฎหมาย นะครับรวมถึงงานวิจัยแล้วก็ทางด้านกฎหมายมหาชน ครั้งหนึ่งเคยนำเสนอนะครับแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบ นะครับแล้วก็เรื่องของหนังสือเอกสารงานวิจัยซึ่งเคยร่วมกับของสภาวิจัยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองตรงที่ว่าสภาทนายความเนี่ยเป็นองค์กรที่ที่เป็นหนึ่งในเสาหลักของกระบวนการยุติธรรม นะครับท่านรวมถึงใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด นะครับฉะนั้น สิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาและขับเคลื่อน นะครับของ สภาทนายความได้ทั้งหมดมันอยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหาร
การบริหารครับ
นะครับเกี่ยวเรื่องโครงสร้างแล้วก็การตรวจสอบ
ทีนี้ตามพรบทนายความนะครับ
ครับท่านครับ
ที่มีคณะกรรมการบริหารมีวาระการเลือกตั้งเนี่ย ในการที่ สมัครแล้วก็มีจะเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ครับ ครับ
มันนอกจากนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรว่า วัตถุประสงค์ทนายความหรือว่าความมุ่งหมายของทนายความที่ได้จัดการเลือกตั้งหรือ
ครับ
รักษาผลประโยชน์ของประชาชนภายใต้กรรมการชุดใหม่อย่างไรครับเชิญครับ
ครับผมปกติทั่วไปแล้วเนี่ยสภาทนายความก็ต้องต้องทุกๆสามปีครับท่านครับจะมีการเลือกตั้งนะครับเรามองเห็นตรงที่ว่า ทั้งหมดไม่ว่าเรื่องของการบริหารเรื่องของโครงสร้างนะครับรวมถึงแม้แต่การตรวจสอบนะครับจะอยู่แค่เฉพาะของส่วนกลางอีกทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนกลางในการบริหาร นะครับ ฉะนั้นส่วนกลางในการบริหาร มันจะอยู่กระจุกอยู่ที่เฉพาะส่วนกลาง ทำยังไง บริหารเนี่ยเฉพาะภายในและภายนอกมันสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ไหมอย่างไรนะครับทางนโยบายกับการที่ได้การศึกษาเนี่ยก็คือว่าเรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม นะครับประชาชนและสังคมนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะของทาง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วิชาชีพอย่างเดียวนะแต่หมายถึงรับผิดชอบต่อสังคม
ภายในอย่างเดียว ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่ที่ที่ว่ามีนโยบายสำคัญอันหนึ่งที่ผมเห็นนะครับว่า
ครับท่าน
เอ่อต้องปรับปรุงพรบทนายความเนี่ยอันนั้นยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นส่วนหลักเลยนะครับท่านครับเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปรับปรุงพรบทนายความเพราะมันกำหนดเรื่องของโครงสร้างและองค์ประกอบอำนาจหน้าที่และบทบาทแต่ว่าสภาทนายความเนี่ยในที่อยู่ณปัจจุบันที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารนะครับเรื่องของจริยธรรมสำคัญที่สุดครับท่านครับเพราะมันอยู่หนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของสภาทนายความตามข้อสองนะฮะเรื่องของการควบคุมมารยาทนะครับอย่างที่ได้รณรงค์นะครับเป็นไปได้ไหมครับว่า จริยธรรมวิชาชีพทนายความจะปรากฏไม่ว่าจะเป็นพรบแก้ไขแล้วหรือแม้ข้อบังคับเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลนะครับศักดิ์ศรีนะจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราได้รับผิดชอบต่อประชาชนและสังคมครับท่านครับ อื่นๆมีเยอะเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อบังคับด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาคเลิกภาคนะครับวาระการดำรงตำแหน่งต่างๆซึ่งรวมถึงการที่มานะครับของ นายกกับกรรมการบริหาร
อันนี้ต้องปรับปรุงใหม่หมดนะแต่เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเรื่องของผู้ช่วยทนายความมีความเห็นอย่างไรครับ
ต้องปรับปรุงครับท่านครับ ถ้าถามความเห็นของผู้ช่วยทนายความอันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับจากประสบการณ์นะครับมันจะมีสองส่วนส่วนนึงก็คือว่าทนายความ
อ่าอ่า ครับครับ
ผู้ช่วย กับผู้ช่วยทนายความ
ทนายความผู้ช่วย
อ่า
กับผู้ช่วยทนายความ
ทนายความผู้ช่วยกับผู้ช่วยทนายความแล้วแต่การจะตีความนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ทราบนะครับว่า
อ๋อ อ่า
ต่างประเทศเนี่ยปกติทั่วไปแล้วนะครับ คำว่า ผู้ช่วย ทนายผู้ช่วย นะครับและผู้ช่วยทนายตอนนี้รณรงค์แล้วว่าผู้ช่วยทนายเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรนะครับความเห็นส่วนตัวนะครับต่างประเทศมันมีครับท่านครับเป็น paralegal นะครับก็คือผู้ช่วยคือส่วนใหญ่ที่ที่ ทำสำนักงานนะครับหรือแม้แต่ law firm หรือบริษัทขนาดใหญ่ paralegal เนี่ยครับจะสำคัญ นะครับในการรวบรวมในการวิเคราะห์ นะครับค้นคว้าศึกษาประสานนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายและคดีความ
แล้วที่ที่ปรากฏใน เมืองไทยปัจจุบันนี้มันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ปรากฏในเมืองไทยปัจจุบันก็ส่วนใหญ่แล้วมันต้องดูครับว่าว่าบริษัทใหญ่สำนักงานใหญ่หรือสำนักงานเล็ก
อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่จะกระจุกอยู่ที่เฉพาะของกรุงเทพที่เป็น law firm นะครับส่วนของต่างจังหวัดนี้จะเป็นสำนักงาน นะครับถ้าสำนักงานทั่วไปในความเห็นส่วนตัวก็คือจะไม่แตกต่างกับของทั้งเสมียนทนาย
เออที่เอาบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่จบนิติศาสตร์เนี่ยเอามาขึ้นมาเป็นผู้ช่วยมาอบรม
ในการช่วยเหลือ ต่างประเทศ
ในปัจจุบันเนี่ยมีความเห็นอย่างไรครับ
ถ้ามีความเห็นนะครับถามว่าได้หรือไม่ได้มันอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งมีอำนาจไหม นะครับออกไป certificate ประกาศนียบัตรนะครับได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าออกเกี่ยวกับเรื่องของตัวการ์ดนะครับใบอนุญาตอันนี้ก็ต้องดูว่าเป็นไปตามพรบไหมสภาทนายความมีอำนาจไหม เพราะในอำนาจหน้าที่ของสภาทนายความก็คือ ออกใบอนุญาตทนายความ เราก็ต้องตีว่าผู้ช่วยทนายนะครับที่มาอบรมเป็นทนายไหมถ้าเป็นทนายออกได้ครับโดยทั่วไปครับแต่ท่านี้นั้นขอขออนุญาตสงวนไว้นะฮะว่า
ครับครับ
ว่าได้หรือไม่ได้ยังไงแต่ถ้าความเห็นต่างประเทศมีครับท่านครับ
ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้แล้วแต่ท่านเพราะว่าเรื่องนี้มันก็
<laughs> ต้องแก้ไขครับท่านครับ
เออเราวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ต้องต้องแก้ไขและต้องต้องพยายามชี้แจง
ใช่ไหมครับ
ครับท่านครับ
ที่ปัญหา มายาวนานในบ้านเรานะครับว่า
ครับ
นักกฎหมายเนี่ยทนายความมีประมาณแปดหมื่น
แปดหมื่นนะครับประมาณแปดหมื่นกว่าครับ
แปดหมื่นนะ ไม่ไม่นับนิติศาสตร์ที่มาเป็นตำรวจหรืออยู่กรมกองอะไรต่างๆมากมายนะ
ครับครับ
ที่ปัญหาว่าคนมันก็เป็นทนายเนี่ย คนเนี่ยจะพึ่งทนาย
ครับ
ทนายฝ่ายช่วยเหลือประชาชน
ครับ
แล้วก็ทำให้อีกด้านหนึ่งก็คือ ช่วยเยียวยาคดีเขาหรือว่าให้ความรู้ทางกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับเข้าถึงประชาชนนะ
ครับ
อันนี้ เราจะ แก้ปัญหานี้อย่างไรให้ประชาชนเนี่ยได้รับการเยียวยาหรือได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ถึง กฎหมายจริงๆท่านมีนโยบายสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ
ครับผมส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหลักเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หนึ่งในนโยบายของโครงการกฎหมายไปถึงประชาชน
ครับ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ เราสามารถที่จะเข้าถึงของประชาชนได้โดยตรงลักษณะของการเผยแพร่ของกฎหมายให้ความรู้เรื่องกฎหมายนะครับซึ่งโยงถึงเรื่องการช่วยเหลือสังคมแต่ณปัจจุบันเนี่ยสภาทนายความโดยของทนายความทั่วไปที่เป็นทนายความอาสาหรือทนายความขอแรงนะฮะจะ ดำเนิน กิจกรรมนะครับตามนโยบายของภาครัฐซึ่งนโยบายภาครัฐก็คือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงนะครับที่มีอำนาจตามตามรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะของงบประมาณในการที่จะ ช่วยเหลือประชาชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสภาทนายความโดยผู้ประกอบวิชาชีพทนายความก็คือพี่น้องเราเนี่ยนะครับเข้าไปดำเนินการเข้าไปดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายอาสาทนายความขอแรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทำยังไงที่จะได้งบประมาณเพิ่ม เราทำไงที่ได้มี ค่าแรงเพิ่มทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การประสานกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องรวมถึงเรื่องของ ผลการดำเนินงาน ผมเคยทำตัวชี้วัดของทนายอาสาทนายความขอแรงเพื่อที่จะของงบประมาณเพิ่มเติมนะครับว่าการนั่งเวรหรือการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย คนทำงานเนี่ยในการประกอบวิชาชีพในการให้ความรู้กฎหมายในการช่วยเหลือเราทำยังไงถึงจะจะจะได้มี ค่าแรงเพิ่มขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะไปขอได้เองนอกจากผลประกอบการผลการทำงานทั้งหมดเรา
ทีนี้ เราจะไปผลักดันรัฐบาลยังไงว่า เห็นความสำคัญของทนายความสำคัญของการใช้กฎหมาย
ครับ ครับ
ในประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็เข้าถึงกฎหมายเนี่ยอันนี้เราต้องทำยังไงนะไปพูดกับรัฐบาลหรือว่าให้รัฐบาลมีนโยบายให้พรรคการเมืองต่างๆมีนโยบาย
ครับ เบอร์เบอร์ นโยบายเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วครับท่านครับ องค์กรภาครัฐดำเนินการอยู่แล้วแต่สภาทนายความเนี่ยในฐานะของผู้ผู้รับในการทำของนโยบายนะครับในการทำงานเรามีทนายความ เป็นหมื่นหลายหมื่นเลยครับท่านครับ
อะไรเหมือนกัน
คำถามคือเราสามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายไม่ว่าจะเรื่องของศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กสตรีและคนชรานะครับทั้งหมดเนี่ยมาเชื่อมโยงกับหลักลักษณะของ ซี เอส อาร์ การช่วยเหลือประชาชนนะครับการการให้ความรู้ทางกฎหมายเมื่อไรถ้าประชาชนได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์ทนายความเนี่ยจะสามารถที่จะรวบรวมลักษณะทางสถิติผลการทำงานในรอบแต่ละ เดือนแต่ละปีเพื่อของงบประมาณเพิ่มเติม
ครับ
ได้แน่นอนครับท่านครับในส่วนนี้
แต่ผมถามอีกนิดหนึ่ง
ครับท่านครับ
ในปัจจุบันเนี่ยคือ ดูศาลเนี่ยการ ฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับ
ปัญหา คือสำนักงานใหญ่ๆหรือบริษัทใหญ่นี่
ครับ
ทำได้
ครับ
แล้วไม่มาศาลด้วย
ครับ
และไม่เสียเวลา
ครับ
ทำผ่านจอ
ครับผม
ศาลก็ซื้อจอมาเต็มไปหมดแต่ทนายที่เขาเอ่อเป็นทนายธรรมดาที่
ครับผม ครับ
ทำงานซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย
ครับ
ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้ <laughs> ท่านคิดว่านโยบายนี้จะทำอย่างไรครับ
ที่ตั้งสำนักงานเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อใดถ้ามีที่ที่ตั้งสำนักงานนะครับอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์จะเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องทนายความทั่วประเทศนะครับที่อยู่ภูมิภาคนะครับแล้ว
นั่นสำนักงานของจังหวัดเหรอ
เป็นที่ทำการของ
ประจำศาลเลย
สำนักงานประธานสภาทนายความจังหวัดณตอนนี้สำนักงานประธานสภาทนายความจังหวัดทั่วประเทศยังยังยังไม่มี
เหมือน อืม อืม ยังไม่ได้ก่อตั้ง
มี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 เฉพาะบางส่วนบางจังหวัดครับท่านครับ
อ่าอ๋อครับ
นโยบายของเราก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้ทางของจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะรวมทุน ทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับหารายได้เองนะครับเพื่อก่อเกิดเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ในจังหวัด นะครับเมื่อมีรายได้ของจังหวัดนะครับที่ตั้งสำนักงานจะเกิดขึ้นนะครับเราได้ศึกษาและเราได้ทำหนังสือไปที่เกี่ยวเรื่องของขอเช่าสถานที่ในการดำเนินการทั้งนี้ทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์
แต่จะไม่มีเครื่องมือใช่ไหม
เป็นหนึ่งในนโยบายที่เราจะทำระบบ
อ๋อ
ไอ ที เชื่อมโยงไปถึงส่วนภูมิภาค นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะอยู่ส่วนกลาง นะครับถ้าเรามีระบบ ไอ ที นะครับเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิภาคนะครับระบบการบริหารจัดการของภูมิภาคและแต่จังหวัดเนี่ยจะเอื้อประโยชน์และก็จะสะดวกรวดเร็วมาก
อันนี้จะได้ช่วยทนายความโดยทั่วไปที่มีสำนักงานประจำเขตศาลนั้นนะ
ถูกต้องครับท่านครับ ถูกถูกต้องครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับรวมรวมถึงเรื่องของการเลือกตั้งในอนาคตครับท่านครับ
อันนี้ดี อ๋อทำไงฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน
อ๋อครับครับ
นะครับ นโยบายเราก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งต่อไปในอนาคตเนี่ยการเลือกตั้งจะไม่มาอยู่ที่
ไม่ต้องทำไม่ทำคูหาแล้วนะ
ไม่ต้องคูหาต่างๆเราสามารถใช้แอปพลิเคชันได้ครับเพราะมันมีระบบไม่ว่าจะเป็นการเช่านะครับไม่ว่าการดำเนินการเองเราใส่รหัสฐานข้อมูลของตัวทั้งบัตรทั้งบัตรประชาชน
อ๋อครับ ดีเลยท่านนี่ทำได้ไม่ต้องไปเปลืองสตังค์เยอะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะอะไรเพราะว่า
ใช่ไหม
เราจะได้มีของมวลสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อ้าว
มากขึ้นครับท่านครับ
โอเคโอเคดีมากทีนี้ เดี๋ยวผมถามคร่าวๆเนี่ยคือการจัดความสัมพันธ์ของสภาทนายเนี่ย
ครับ
มันก็ขึ้น เป็นนายกสภาพิเศษก็คือรัฐมนตรียุติธรรม
รัฐมนตรียุติธรรมครับท่านครับครับ
ถูกไหม อ่าทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสภาทนายความซึ่งเป็นเอกชนนะ
อ่ากึ่งๆด้วยครับ
แต่กึ่ง กึ่งกึ่งราชการด้วยนะ
ครับผมแล้วแต่ครับครับ
ที่จะจัดความสัมพันธ์ยังไงล่ะกับศาล กับอัยการกับ ศาลปกครอง
ครับ
กับศาลรัฐธรรมนูญ กฤษฎีกาอะไรต่างๆนี้อันนี้ท่านคิดว่ามันสมควรจะมีการจัดความสัมพันธ์ให้มันสามารถช่วยเหลือประชาชน
ครับครับ ถามว่าได้ไหมได้ครับท่านครับย้ำนะครับว่าสิ่ง ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยจะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการของงบประมาณเพิ่ม องค์กรคือสภาทนายความเป็นองค์กรที่สามารถดำเนินการได้ทั้งระบบเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะครับแต่สำคัญที่สุดคือเรื่องงบประมาณนะครับสภาทนายความจะเป็นหนึ่งในองค์กร ในกระบวนการยุติธรรมที่จะร่วมกันผลักดัน เกี่ยวเรื่องกฎหมายว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
เอาแล้วพอผมอันนี้ผมถามเพราะผมติดใจว่า
ในอนาคต ครับ
การจัดความสัมพันธ์กับออองค์กรต่างๆหรืออำนาจอธิปไตยศาลเนี่ยเรามักไม่ค่อยเห็น
ครับ
ทำให้ดึงมาช่วยทนายดึงทนายไปช่วยประชาชนเนี่ยกลายเป็นแตกกันไป ทำเองมันไปทำเองนะอัยการก็ทำเอง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับต้องต้องต้องมีพรบเฉพาะนะครับต้องมีพรบเฉพาะว่าด้วยเหลือว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
เนติบัณฑิตก็ทำเองเออ มา เอาละทีนี้เข้าใจแล้ว เอาว่าท่านแถลงหน่อย
ครับ
ว่า ส่วนที่ผมยังไม่ได้ถามเนี่ยว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ความพร้อมของกรรมการที่เราอาสานะในวันที่ยี่สิบสี่นี้
ครับ ครับผม ครับ
มีอะไรที่จะเรียกว่า จะบอกว่าช็อตเด็ดยังไงเรียกเราจะให้พี่น้องทนายความนะ
ครับ
เห็น ผลงานหรือเห็นว่าเรามีความสามารถพอเชิญครับ
ครับ ครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ หนึ่งในนโยบายที่เป็นหลักเกี่ยวเรื่องการขับเคลื่อนทั้งระบบนะครับท่านลักษณะบูรณาการตรงที่ว่าเราได้มีส่วนร่วมที่สภาทนายความในอดีตที่ผ่านมานะครับเราเข้าไปในเข้าไปศึกษาในฐานะของกรรมการอนุกรรมการแต่ละอุบบริหารอุบแต่ละอุบนะครับในอดีตแต่ถามว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ อำนาจ อำนาจบริหารทั้งหมดเนี่ยอยู่ตามข้อบังคับเรื่องแบ่งส่วนราชการคืออำนาจนายก นายกสภาทนายความ
ครับ
นะครับ ตัวกรรมการเองที่อยู่อุบแต่ละอุบหรือในการบริหารจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อได้รับการมอบหมาย ภาคก็เช่นเดียวกันครับในเข้าไปในฐานะของกรรมการก็จะได้รับ งานในส่วนที่ได้รับมอบหมาย ประธานสภาทนายความจังหวัดทั่วประเทศร้อยกว่าท่าน ก็ต้องรอคำสั่งเกี่ยวเรื่องของการบริหารเกี่ยวเรื่องของงานที่ได้รับมอบหมายนะครับมันจะมีในส่วนของมาตราห้าตามข้อบังคับมาตราเจ็ดเกี่ยวกับเรื่องของภาคและก็มาตราเก้าเกี่ยวเรื่องของตัวจังหวัดคำถามก็คือว่าอำนาจทั้งหมดในการบริหารอยู่ที่นายกสภาทนายความก็คืออำนาจทั้งปวงกำหนดไว้แล้วครับท่านถ้านายกไม่ทำดำเนินการใดๆทั้งสิ้น การขับเคลื่อนจะไม่เกิดขึ้น คณะเรา ส่วนตัว นะครับในฐานะของเบอร์เก้าผมอาสา เข้ามาเพื่อขับเคลื่อนร่วมกับประธานสภาทนายความจังหวัดทั่วประเทศ การถ่ายโอนอำนาจให้ท่าน ทุกท่านดำเนินกิจการ นะครับระดมทุนจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนทางสังคมนะครับเมื่อระดมทุนได้รายได้ก่อเกิดขึ้นการช่วยเหลือสังคมเกิดขึ้นนะครับเราสามารถที่จะดำเนินการในเชิงแบบบูรณาการและ ยั่งยืนเพื่อความมั่นคงของสภาทนายความได้อย่างแน่นอนครับท่านครับและเป็นรูปธรรม
เป็นรูปธรรมเลยนะ
ครับผม
มีพรรคพวกเรา
ครับ
คุณนิติธรล้ำเหลือทนายความ
ครับ ฮะ
รุ่นพี่ท่านสักนิดหน่อยนะ
ครับผมครับผม
ก็ได้ต่อสู้ทางการเมืองท่านยืนยันว่าจะแก้ปัญหาประเทศชาติแก้ปัญหาประชาชนได้เนี่ย
ครับ
ต้องทำอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนี่ท่าน เห็นด้วยสนับสนุนอย่างไรครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับในเรื่องของ นักกฎหมายท่านหนึ่ง อำนาจอธิปไตย นะครับจะเชื่อมโยงกับประชาชน
ครับ
อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชน นะครับ การกระทำการใดๆ นะครับประชาชนมีส่วนสำคัญที่สุด เพราะประชาชนสังคม อำนาจอธิปไตยมันจะ เอื้อ ต่อประโยชน์สูงสุดของประเทศครับท่านครับ
ดีแล้วที่เราจัดความสัมพันธ์ทั้งหมด กับ การเมืองด้วยกับ
ครับ
เดี๋ยวนี้สถานการณ์กองทัพด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับท่านครับ
ก็รวมกับประชาชนทั้งหมดนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าทนายความเนี่ยเป็นทนายของประชาชน
ครับ
ใช่ไหม
ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดในอนาคตนะครับ
ใกล้ชิดนะ เออ
ทนายความ กับประชาชน
อืม
ต้องควบคู่กันครับท่านครับ
นั่นดิต้องเป็นทนายของประชาชนถูกไหมเพราะงั้นมันมันกลายเป็นว่าทนายก็เอ๊ะอีกชนชั้นหนึ่งหรือ
ถูกต้องครับท่านครับถูกต้องครับ นะ
อีกพวกหนึ่งใช่ไหมซึ่งคนไม่กล้าเข้าไปเเดี๋ยว
ครับ
แพงบ้างเดี๋ยวไม่รู้จักบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ เราจะทำเกียรติภูมิของทนายเนี่ยนะครับหมายถึงว่าความมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีอะไรเนี่ย
ศักดิ์ศรีครับครับผม
คิดว่า สิ่งที่ เฉพาะหน้าเลยเนี่ยจะทำยังไงก่อนให้จินตภาพมันดีแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ การการการเสริม ศักดิ์ศรี
อือฮึ
นะครับของวิชาชีพทนายความต้องยอมรับครับว่าทนายความวิชาชีพทั่วประเทศนะครับมีความรู้ความสามารถ มากๆ แต่ว่าเราทำยังไงให้ทนายความ นะครับได้มีส่วนร่วมกับสังคม ทำยังไงให้พี่น้องทนายความมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อประชาชนและสังคม เราสามารถตามโครงการได้เลยครับว่าโครงการกฎหมายไปถึงประชาชนเป็นหนึ่งหลักที่กฎหมายโดยตรงนะครับสามารถที่จะเข้าถึงประชาชนนะครับเอากฎหมายไปให้ประชาชน นะครับทั่วประเทศ เมื่อไรภาครัฐมองเห็นเรื่องของเจตนาของขององค์กรในเรื่องของวิชาชีพเราเพื่อช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายเรามองดูนะครับเราไม่ได้ลักษณะของการเยียวยาที่ให้ประชาชนต้องเข้าถึงภายหลังมีปัญหาเราจะมองถึงต้นทาง นะครับว่าเมื่อไรถ้าประชาชนเนี่ย นะครับ ชุมชนสังคม เราเอากฎหมายเข้าไปถึงพอเมื่อกฎหมายเข้าไปถึงแล้วเนี่ยประชาชนจะทราบเลยครับว่าวิธีการแนวทางต่อไป ไม่จำเป็นต้องให้มีปัญหาเกิดขึ้นครับท่านครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่จัดความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดนะ
ได้ทั้งหมดเลยครับ
เอาว่าอย่างนี้ สั้นๆว่าขณะนี้ท่านก็ลงสมัครแล้วเบอร์เก้า
ครับท่านครับ
คณะก็ตั้งแต่เบอร์
เบอร์หกสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ดครับท่านครับ
หกสิบเก้าถึงแปดสิบหนึ่งนะ
ครับ
ในคูหาสภาทนายเนี่ย
ครับ
ท่านคิดว่า มีช็อตเด็ดอะไรที่จะเรียกร้องทนายความนี่
ครับ
มารวมศูนย์ เลือกคณะของท่าน เชิญครับ <laughs> อืม
ครับผมขอบพระคุณมากครับท่านครับ เลือกเพื่อเปลี่ยนนะครับท่านครับ
อืม
เปลี่ยนเพื่อพัฒนา
อืม
สภาทนายความจะพัฒนาต่อเมื่อ
อืม
พัฒนาภายนอกและภายในแน่ดีที่ผ่านมานะครับจะมีเฉพาะของพัฒนาภายใน ไม่เชื่อมโยงกับทางของประชาชนและสังคมที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง ทางคณะเราจะดำเนินการทันทีหลังจากที่ได้รับฉันทามตินะครับ เอกสาร เชิงของฉันทามตินะครับจะ ส่งตรงกับทางของประธานสภาทนายความจังหวัดทั่วประเทศในเรื่องของการขับเคลื่อนร่วมกัน ลักษณะของการมีส่วนร่วมของฉันทามติและก็ทนายมติทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขพรบทนายความ นะครับกฎหมายไปถึงประชาชนโครงการกฎหมายไปถึงประชาชนองค์กรศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กสตรีและคนชราต่างประเทศก็มีหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้เราพยายามที่ผลักดัน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ มวลสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศนะครับ
นะได้เห็นท่านวันนี้เรียกร้องว่า
ที่จะร่วมร่วมกันพัฒนาครับท่าน
ร่วม ร่วมกันไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันครับ คืออำนาจที่เราได้รับผมยืนยันเลยนะครับเมื่อได้รับอำนาจฉันทามติจากทนายความทั่วประเทศอำนาจจะถูกถ่ายโอนไปทันที
เออเออ นะ
เราไม่เก็บไว้ซึ่งอำนาจเพราะเราเข้ามาเพื่อที่จะมาทำงานเพื่อพัฒนาครับท่าน
แล้ว นี่นี่คือสิ่งที่ เราเสนออย่างแหลมคมในวันนี้นะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ในการที่มั่นใจว่าอีกยี่สิบกว่าวันเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะให้ทนายความเนี่ยหันกลับมา สู่ดรนเรศใช่ไหมเออเออ
ครับผมดรนเรศอยู่สนิทครับท่าน
อยู่สนิท
ครับ
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้ากรรมการหกสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ด
กรรมการหกสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ดนะ
ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบสี่ครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
เป็นวันอาทิตย์เหรอ เป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับผมตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงถึง
วันอาทิตย์นะ
สิบห้าศูนย์ศูนย์บ่ายสาม
บ่ายสามนะ
นะครับ เราเราดูด้านหลังของ
ก็
บัตร
อ่า
ทนายความนะครับใบอนุญาตนะครับว่า
อ่า เนี่ยนะครับอ่า
ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีสำนักงานเกิด นะครับสามารถที่จะไป
อ๋อ
เข้าคูหาที่นั่นได้เลยครับท่านครับ
ที่ที่ไหนได้นะ ก็เป็นนั้นว่าหมายเลขเก้าเลขดีด้วยใช่ไหมเป็นมงคลด้วยนั่นแหละหมายเลขเก้าใช่ไหมครับก็คิดว่านโยบายก็เสนอแล้ว
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ ครับผม ฮะ ครับ
บุคคลก็เสนอครบถ้วนแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็เรียกว่านโยบายกับบุคคลเป็นเอกภาพด้วยกัน
ครับผม
ก็จะนำชัยชนะมานะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านดรนเรศอยู่สนิทอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความสำคัญของทนายความแล้วก็จะผลักดันให้ทนายความเป็นทนายความของประชาชนและเข้าถึงกฎหมายนะครับต้องขอบคุณท่านอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราได้นำเสนอ วิชาชีพที่สำคัญตั้งแต่ มีกฎหมายตั้งแต่รัชกาลเก้ารัชกาลที่หกมานะครับว่าเป็นทนายความ เป็นแบบอย่างที่เราได้ต่อสู้เพื่อพิทักษ์ความเป็นธรรม สมัยก่อนทนายความเป็นผู้แทนทั้งหมดแหละครับไม่มี คนรวยหรือคนมีเงินมาเป็นทนายมาเป็นสสหรอกครับเพราะแต่ความก็สู้เพื่อประชาชนเดี๋ยวนี้มันน้อยไปหน่อยเพราะงั้นต้องผลักดันให้กลับมาต่อสู้เพื่อประชาชนใหม่นะครับ
ครับท่านครับ ครับท่านครับ
ก็คิดว่าวันนี้ก็ สมควรแก่เวลากับผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมท่านฟังที่ได้ติดตามรายการนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นกับผมพร้อมทั้งดรนเรศอยู่สถิตขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ